ศวันนี้ เหมือนฝนจะตกเนาะค่ะเนาะ สวัสดีมาแล้วค่ะหมาบ้านนี้ <laughs> หมาบ้านนี้มาต้อนรับแล้วไม่เอาลูกไม่เอา เราอยู่คนละบ้านนะจ๊ะ ให้ลูกให้น้อง น้องแฟนนะคะน้องแฟนมาอยู่ด้วยเนาะน้องแฟนก็ป่วย ก็มาอยู่ด้วยก็ดูแลกันไปค่ะขอบคุณมากๆค่ะถึงแม้ว่ายายแดดอาจจะไปไม่ถึง แต่ก็จะอยู่เป็นเพื่อนเพื่อนๆทุกคนนี่แหละค่ะ สวัสดีสองดวงตาเพื่อนๆคือวันนี้ยายแดดเพิ่งเลิกงานมานะคะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เลิกงานมาแล้วที่นี่เดินเข้าบ้านค่ะให้ให้แฟนนะคะ ขับรถมอเตอร์ไซค์เข้าบ้านเราท้ายเคยมีธุระไปทางไหนก็ไม่ว่ากันค่ะ บรรยากาศบ้านนอกก็ดีนะคะเนี่ยค่ะทุนนะคะที่แวะเข้ามาค่ะ วันนี้ก็คือยายแดดเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ เลิกงานมาลงรถรับส่งนะคะแล้วก็เดินเข้าบ้าน เป็นระยะทางก็ ก็ไม่ค่อยมีเวลาอย่างนี้แหละค่ะเพราะว่าต้องทำหลายอย่างจิปาถะเนาะไหนจะงานรักเราด้วยคืองาน ที่ทำงานของเรา บ้านนะบ้านเรานี่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนว่างพอจะมีเวลาก็แวะมาถึงกิโลเมตร แต่ก็ไม่ไกลนะคะเพราะว่าเราใช้ถนนเส้นนี้ทุกวันเนาะค่ะนะแล้วที่นี่ก็ เป็นทุ่งนา สวัสดีนะคะที่อุตส่าห์เข้ามารับชม มาทักทายกันให้ลูกเนาะก็เลยว่าปลีกเวลาสักนิดนึงเราเอาเวลาตรงเนี้ยก่อนที่เรา จะทำภารกิจทางบ้านไล่สัก ชั่วโมงครึ่งชั่วโมง อากาศเย็นอยู่ เมื่อคืนทำงานหนาวหนาวเนี่ยค่ะใส่เสื้อกันหนาวขนาดนี้ก็ยังหนาวอยู่ค่ะอยู่ในห้องเย็นเนาะค่ะเนาะ หนาวนี่ค่ะแดดก็ยินดีที่จะ รับฟังนะคะ ยินดีมากๆเพราะว่าบางเรื่องยายแดดก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยค่ะ วันเสาร์ค่ะวันเสาร์ที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะคือวัน เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของยายแดดนะคะสู้นะคะดีใจเด้ที่ว่าเพื่อนๆเขามาทักทายกันอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าเราอยู่คนละที่คนละทางเนาะ เพราะเราน่ะจุดมุ่งหมายของเรากับ สวัสดีสองดวงตานะคะ ใครเข้ามาก็ กดคอมเมนต์ให้เจ้าหน่อยด้วยค่ะจะได้รู้ว่าเป็นใครลบก็ขอบคุณพี่สุภลักษณ์นะคะ ที่คอยห่วงใยน้องใหม่ค่ะแกดูแลตลอดแกคอยดันตลอดค่ะทั้งๆที่น้องก็ยังน่ะ ไม่ใช่อยู่ๆมันก็จะ เป็นความบังเอิญเนาะเป็นความตั้งใจของเราที่เราอยากมีมิตรภาพแล้วเราก็มีมิตรภาพที่แสนดีหลายๆคน ขอบคุณนะคะก็ดีใจเนาะค่ะที่ว่าได้มาเจอ กัน บนโลกแห่งนี้ยังมีอะไรมากมายที่เราต้องผ่านไปด้วยกันค่ะ วันนี้ก็รีบภาวะทำงานส่งพี่มาแต่เช้าค่ะเพราะว่าเดี๋ยวสายๆเด็กจะต้องทำงานบ้านนู่นนี่นั่นนี่เนาะค่ะทำกับข้าวกับน้ำดา เพื่อนๆคนไหน ก็ยังไม่ได้เกี่ยวเลย ขอบคุณพี่สุภลักษณ์นะคะสาไปดูหลังบ้านให้เมื่อวานค่ะที่มี โดนแท็ก กำลังเดินเข้าบ้าน สวัสดีสองดวงตาค่ะ สวัสดีสองดวงตานะคะ ใครเข้ามาก็ กดคอมเมนต์ให้เจ้าหน่อยด้วยค่ะจะได้รู้ว่าเป็นใครยายแดดก็จะมาเดินไล่โซดแล้วก็ ทักทายเพื่อนๆแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยค่ะ ระยะทางเขาค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศนี้ ภาพก็จะ เพื่อนๆคนไหนผ่านมาก็แวะมาทักทายได้นะคะ ยายแดดก็เดินมาเรื่อยๆ เดินคุยกับเพื่อนๆมาเรื่อยๆค่ะวันนี้มีเวลาก็จะมาดูเช็คให้เรานะคะพี่ๆเขาเก่งเนาะค่ะ ขนาดเขาทำขนาดเขาอายุมากกว่าเรา เขายังไม่แน่แต่ยังไม่ได้เกี่ยวเลย ขอบคุณพี่สุภลักษณ์นะคะสาไปดูหลังบ้านให้เมื่อวานค่ะที่มี โดนแท็ก อัน แต่ก็เดินเกือบจะถึงบ้านแล้วค่ะ ระยะทางหนึ่งกิโลเมตรกิโลเมตรมันก็ไม่ไกลหรอกค่ะแต่ในบ้านก็จะเป็นเป็นบ้านสวนนะคะเป็นแต่สวนมีต้นมะพร้าวต้นมะม่วงเป็นพืชผักที่เราปลูกไว้กินค่ะ พอดีเมื่อวานเนี่ย จะเล่าให้ฟัง มีพี่พี่สุภลักษณ์นะคะ พี่แกตามเราได้สมองคนเรามันไม่เท่ากันจริงๆแล้วค่ะเนาะ แต่แต่ถือว่าเป็นประสบการณ์ค่ะถ้าว่ายายแดดไปผ่านตรงนี้นะคะยายแดดก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ค่ะที่ว่า ได้มารู้จักเพื่อนๆเราว่าแกตรงนู้นแกตรงนี้ค่ะ ลบคลิปนู่นคลิปนี้มีการโดนแท็กโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเด็กก็ไม่ค่อยรู้มากค่ะ เวลาเราณตอนนี้มีค่าที่สุดเลย นี่ค่ะบรรยากาศ ท้องทุ่งนาบ้านเรานะคะ พอดีเมื่อวานเนี่ย จะเล่าให้ฟัง มีพี่พี่สุภลักษณ์นะคะ พี่แกคงก็ยังดีเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเป็นการสะสมเวลาค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะเขาว่าจะมีฝน แต่นี่เป็นสวน แต่เขาเห็นถ้าเราเขาเห็นเราชัดๆเขาก็ละเฮา ดีใจวิ่งรับกันใหญ่เลย คุณพ่อบอกว่าให้ไปเอาฟักทองมาแกงสงสัยจะทำ วันนี้ก็อากาศกับ หนาวอยู่ค่ะตอนเช้า โมงก็ยังดีเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเป็นการสะสมเวลาค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะเขาว่าจะมีฝน แต่มากค่ะ เวลาเราณตอนนี้มีค่าที่สุดเลย นี่ค่ะบรรยากาศ ท้องทุ่งนาบ้านเรานะคะนะคะ นี่ค่ะ หน้าบ้านเราก็มีดอกอัญชันด้วยเวลาทำขนมบัวลอยหรือทำขนมอะไรต่างๆเด็กก็จะมาเก็บนี่ค่ะ ที่สูงๆ เนี่ยเขาเขาบ้านแล้ว เป็นถังขยะจะดีมาก ไม่เอาลูกไม่เอาไม่อะไรเก็บอยู่ลูก ค่ะ ภาพก็จะไม่นิ่งแต่นิดนึงก็ขออภัยมาณที่นี่ด้วยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ชม ท้องทุ่งบ้านนาดาค่ะเรื่องเรื่องเราว่าแกตรงนู้นแกตรงนี้ค่ะ ลบคลิปนู่นคลิปนี่มีการโดนแท็กโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเด็กก็ไม่ค่อยรู้ จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวไปเอาพ่อ พ่อเก็บฟักทองมาให้โอ้ฟักทองพ่อได้กินเร็วแหละ แป๊บเดียวอัน แต่ก็เดินเกือบจะถึงบ้านแล้วค่ะ ระยะทางหนึ่งกิโลเมตรกิโลเมตรมันก็ไม่ไกลหรอกค่ะ แต่ก็เดินเกือบจะถึงบ้านแล้วค่ะ ระยะทางหนึ่งกิโลเมตรกิโลเมตรมันก็ไม่ไกลหรอกค่ะสู้นะคะดีใจเด้ที่ว่าเพื่อนๆเขามาทักทายกันอะไรกันนี่ค่ะเพราะว่าเราอยู่คนละที่คนละทางเนาะ พอเราน่ะจุดมุ่งหมายของเราก็ไปไม่ถึงไหนเลยค่ะแต่นอกก็จะพยายามนะคะ พยายามทำถึงจะไปไม่ถึงแต่ก็จะอยู่เป็นเพื่อน เพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะเดินมาทักทายใหม่จ้า บ้านดอนนะคะ ยินดีกับเพื่อนๆที่ว่าจะใกล้จะผ่านกดผ่าน พอดีเมื่อวานเนี่ย จะเล่าให้ฟัง มีพี่พี่สุภลักษณ์นะคะ พี่แกหมายว่าตัวเนี่ยยังเอาไม่อยู่เลยค่ะหนาวมาก แต่มันก็ทนได้เพราะว่าเราอยู่มานานแล้วชินแล้ว วันนี้ก็อากาศกับ หนาวอยู่ค่ะตอนเช้า อารมณ์ก็ขอบคุณพี่สุภลักษณ์นะคะ ที่คอยห่วงใยน้องใหม่ค่ะแกดูแลตลอดแกคอยดันตลอดค่ะทั้งๆที่น้องก็ยังเคยเห็นหน้ากันนะคะเราเห็นหน้ากันในไลฟ์สดในคลิปในอะไรต่างๆนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้จะรู้จักกันเป็น กิจลักษณะนะคะแต่ว่า สร้างบ้านตั้งรกรากอยู่นี่เลย ทำมาหากินอยู่นี่สวัสดีสามดวงตาสวัสดีสี่ดวงตาจ้าคนเขาใหญ่ปากช่องสวัสดีค่ะหน่อย วันนี้หยุดงานใช่ไหมคะ พอดีเมื่อวานเนี่ย จะเล่าให้ฟัง มีพี่พี่สุภลักษณ์นะคะ พี่แกคือเป้าหมายอันเดียวกันด้วยที่สำคัญ คือหัวใจรักเลยเราต้องไปให้ถึงแต่ว่า สัมพันธไมตรีอะที่เรามีต่อบรรยากาศนะคะวันนี้ค่ะนี่ค่ะ จะเดินเข้าบ้านนะคะเพิ่งเลิกงานมาค่ะเลิกงานมา อากาศก็จะเย็นนิดนึงค่ะ นี่กำลังเดินเข้าบ้านแล้วจ้ะ นี่ถึงหน้าบ้านจะเดินแล้ว เสียงน้องหมาเห่าแล้วถ้าว่าเขายังไม่เห็นตัวให้ลูกเนาะก็เลยว่าปลีกเวลาสักนิดนึงเราเอาเวลาตรงเนี้ยก่อนที่เรา จะทำภารกิจทางบ้านไล่สัก ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงให้ลูกเนาะก็เลยว่าปลีกเวลาสักนิดนึงเราเอาเวลาตรงเนี้ยก่อนที่เรา จะทำภารกิจทางบ้านไล่สัก ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงกิโลเมตร แต่ก็ไม่ไกลนะคะเพราะว่าเราใช้ถนนเส้นนี้ทุกวันเนาะค่ะนะแล้วที่นี่ก็ เป็นทุ่งนานะ เด็กก็จะเดินไปคุยไปค่ะ ยังไม่ทันถึงบ้านเลยค่ะได้ยินเสียงหมาแหละ ไปไม่ถึงไหนเลยค่ะแต่น้องก็จะพยายามนะคะ พยายามทำถึงจะไปไม่ถึงแต่ก็จะอยู่เป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนนี่เป็นสวน แต่เขาเห็นถ้าเราเขาเห็นเราชัดๆเขาก็ละเฮา อากาศเย็นอยู่ เมื่อคืนทำงานหนาวหนาวเนี่ยค่ะใส่เสื้อกันหนาวขนาดนี้ก็ยังหนาวอยู่ค่ะอยู่ในห้องเย็นเนาะค่ะเนาะ หนาวนี่ขนาดลบก็ขอบคุณพี่สุภลักษณ์นะคะ ที่คอยห่วงใยน้องใหม่ค่ะแกดูแลตลอดแกคอยดันตลอดค่ะทั้งๆที่น้องก็ยัง จ้า